มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ย้อนคำทำนายหมอปลาย พฤศจิกายนนี้โควิดหนัก ปีหน้าจะเกิดเหตุการณ์นี้ค่ะ หลังจากที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ได้ประกาศเปิดประเทศรับนักท่องเที่ยวในวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนี้นะคะ เป็นเหตุให้เมื่อเช้า ชาวเน็ตต่างแห่แชร์คำทำนายของหมอปลาย ณวรชา พินิจโภคากร หรือหมอปลายพรายกระซิบ หมอดูสาวชื่อดังที่ทำนายเหตุการณ์สำคัญมาแล้วนักต่อนักค่ะ หมอปลายนะคะเคยให้สัมภาษณ์ในรายการ Woody Live เมื่อวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม หกสี่ บอกว่าในเดือนพฤศจิกายนนี้ คนไทยจะเจอภาวะที่หนักที่สุดสำหรับโรคโควิด สิบเก้า และอาจจะยืดเยื้อไปจนถึงเดือนมีนาปีหน้านะคะ ท่านยมเคยบอกว่าจะมีช่วงหนึ่งที่ท่านจะให้สิ่งสิ่งหนึ่งปล่อยสารลงเพื่อมาทดแทนกับคำว่าสงครามโลกครั้งที่สามจริงๆ แล้วดวงของโลกประมาณนี้จะปีหน้าเราเองต้องเจอเรื่องของสงครามโลกครั้งที่สามเกิดขึ้นระหว่างประเทศใหญ่กับประเทศใหญ่ค่ะ แต่ว่าอยู่ๆนะคะ การปล่อยสารตัวนี้ลงมามันมีคนรับสารที่รับได้ค่อนข้างแม่นยำแล้วก็มั่นคง เลยทำให้ตัวนี้กระจายได้เร็วมากๆนะคะ ทำให้คนเสียชีวิตค่อนข้างจะเยอะ ซึ่งการเสียชีวิตเป็นการที่เกิดขึ้นในสิ่งที่ท่านบอกเอาไว้ การพัฒนาของโรคถึงขั้นที่จะควบคุมได้แล้วค่ะ เมื่อถูกถามว่าช่วงที่เลวร้ายที่สุดที่ผ่านมาแล้วหรือยังนั้น ยังไม่เกิดนะคะ โดยเฉพาะกับประเทศไทย หมอปลายเองตอบว่าอยากให้ทุกคนมองข้ามคำว่าแย่ที่สุด มันขึ้นอยู่กับการจัดการด้วยค่ะ โรคภัยไข้เจ็บถ้าไม่มีการจัดการที่ดีนะคะ มันก็ไม่มีวันที่จะดีขึ้น สิ่งที่เห็นตอนนี้ค่อนข้างหนัก แต่มันจะหนักกว่านี้นะคะ ถ้าช่วงประมาณเดือนกันยายนตุลาคม มันควรจะมีการเปลี่ยนแปลง ซึ่งการเปลี่ยนแปลงตัวนี้นะคะ ถ้ามันไม่เกิดขึ้นคนไทยจะเจอภาวะที่หนักที่สุด สำหรับโรคโควิด สิบเก้า จะเป็นช่วงพฤศจิกายนนะคะ อาจจะยืดไปจนถึงเดือนมีนาคมอีกทีหนึ่ง ถ้าเขาไม่ลงเดือนพฤศจิกายนจะเป็นช่วงที่เชื้อกลับมาอีกครั้งหนึ่ง เป็นช่วง import เชื้อโรคเข้ามา หลังจากนั้นยาวไปจนถึงมีนาคม สองห้าหกห้า เครียดเลยค่ะคนไทย ถึงแม้ว่าจะพยายามใช้ชีวิตแต่เราไม่มียาเราคุมไม่ได้แล้ว เหมือนจะมีแต่คุมไม่ทัน ทั้งนี้ในช่วงปีหน้าหรือว่าปลายปีนี้นะคะ ไปตรวจแล้วอาจจะไม่รู้ว่านี่คือโควิด สิบเก้า ก็ได้นะคะ อาจจะเป็นอย่างอื่น หรือมันอาจจะไปผสมโรคชนิดอื่น แล้วมันอยู่ในตัวของเรา ทำให้ไม่รู้ว่าการรักษายังไง ซึ่งสำหรับหมอปลายนะคะ ถือว่าเป็นช่วงที่ดำดิ่งที่สุดสำหรับคนไทย หมอปลายกล่าวค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจาก เวลาฟิสโปร ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ